สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา unbox ของที่เราสั่งนะคะ เดี๋ยวราคาเราจะแปะไว้ด้านบนนะคะ <laughs> ตื่นเต้น ชิบหายแล้ว แผ่นปอเปี๊ยะเธอ ไม่แผ่นใหญ่จัง <laughs> ฉันสั่งผิดไซส์อีกแล้วอ่ะ <gasps> ใหญ่ไป อันนี้เป็นน้ำปลาทิพรสนะคะ แล้วก็มีพริกสองถุง ว้าว อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวชาวเกาะค่ะ อันนี้แป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ เผื่อทำขนม น้ำปลาร้าของหมด อันนี้จะเป็นอืมเห็ดเข็มทองนะคะ สภาพน้องก็จะดูแบบเฉาๆไปนิดนึง อันนี้เห็ดชิเมจิไหมอ๋อคูเจลเธอเขาส่งมาดีมาก มีคูเจลให้น้องด้วย เต้าหู้อ่อน มาม่าเกาหลี น้ำซุกี้พันท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้ของมาดีมากเธอ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอันนึง ให้ทายคืออะไร นั่นคือไวตามิลเธอฉันอยากกิน เดี๋ยวจะมาแปะราคาให้ดูนะคะว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ บ๊ายบายค่ะ